เริ่มต้นที่คำว่าขอมนะฮะคำว่าขอมเนี่ยนะครับ หลักฐานที่เรามักจะ รับรู้กันดีในสมัยรัตนโกสินทร์นะฮะตอนต้นถ้าเอาแค่ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นหรืออยุธยา นะฮะขอมเนี่ยหมายถึงกัมพูชานะผมยังไม่ลงไปถึงสุโขทัยนะครับถามว่าเรารู้ได้ไงว่าขอมหมายถึงเขมร ในบริบทรัตนโกสินทร์ตอนต้นเพราะว่าในหนังสือของปัลเลกัว นะฮะศัพท์พจนะภาษาไทยระบุไว้เลยว่าขอมเท่ากับ Cambodian นะคนเขมร นะฮะประเทศขอมเมืองขอมเท่ากับ Cambodia นะครับเท่ากับกัมพูชาเพราะฉะนั้นมันสะท้อนให้เห็นว่าในบริบทคำว่าขอมในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยขอมในการรับรู้ตอนนั้นหมายถึงเขมร นะฮะถ้าย้อนกลับไปที่อยุธยาอยุธยาก็จะมีคำที่มันบ่งบอกถึงลักษณะอย่างนี้อย่างเช่น ใน พระราชพงศาวดารนะครับจะบอกว่าครั้งนั้นทัพพระเจ้าฝ่ายหน้าเสด็จไปเอาเมืองขอมได้นะในรัชกาลพระนเรศวรก็คือไปตีกัมพูชาหรือแม้กระทั่งรอบๆเกาะอยุธยาก็จะมีชุมชนที่เราเรียกกันว่าหมู่บ้านขอมซึ่งก็คือชุมชนชาวกัมพูชาที่ถูกกวาดต้อนมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มาอยู่รอบๆกรุงศรีอยุธยานะครับก็เป็นขอมเพราะฉะนั้นบริบทของคำว่าขอมเนี่ยนะฮะถามว่าคนไทยในรัตนโกสินทร์ตอนต้นรับมาจากใครรับมาจากคนอยุธยาแล้วถามว่าคนรัตนโกสินทร์ตอนต้นมาจากไหนก็คือคนอยุธยาเพราะฉะนั้นแน่นอนไอ้ concept หรือการเคลื่อนย้ายทางความหมายนะฮะมันลงมาจากอยุธยาก็มาเป็นความคิดในยุคกรุงเทพเพราะฉะนั้นคำว่าขอมในสมัยกรุงเทพตอนต้นเนี่ยนะฮะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยขอมจึงมีนัยยะว่าหมายถึงเขมรนะครับสุนทรภู่ก็ใช้อย่างนั้นว่าขอมกับเขมรเนี่ยใช้ปนกันนะครับ ในเสภา เรื่องพระราชพงศาวดารก็จะพูดถึงขอมเขมรปนกันตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นในบริบทนั้นคนรัตนโกสินทร์ตอนต้นรู้ว่าขอมคือเขมร